สวัสดีค่ะพบกับรายการปันแปมโชว์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เดอะ เครส ซานโตราหัวหินนะคะ แล้วเราก็จะไปดูห้องพักกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ
คุณแม่มาด้วยนะครับ
อุ้ยวันแม่ดุมาแล้ว
ระวังนะลูก
ระวังลื่นระวังลื่นตรงนั้นมีน้ำ นี่ ว้าวนี่ห้อง ถึงห้องแล้ว
น้ำเลย มาดูนี่แล้ว
โอ้โหเป็นไงบ้าง
ปัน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 
ปันปันบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลย
สนุกมากเลย
ดูหรูสุดๆไปเลย
อุ๊ย นี่ตัวอะไรอ่ะ อุ๊ย ฉลาม
เฮ้ยจะเห็นเราว่าอยากลงไปแน่ๆแล้วไปถอดเสื้อผ้ากันนะคะ
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ มาดูก่อนห้องเป็นยังไงบ้าง ไหน
โอ้ห้องน้ำ
อะไรนะปันปันเกิดอะไรขึ้น
มันนี่กระจก
โอ้โห
ห้องสวยมาก
ไหนแล้วเป็นไงโอ้ย มีห้องน้ำ เป็นกระจกอย่างนี้เลยเหรอ โอ้
ใช่เหมือนบ้านนั้นไงที่เราไปดูตอนนั้นไง
อ่างด้วย
อ๋อ
แล้วเราก็ปิดประตูตรงนี้
ทีวี LG อย่างดีนะครับ
ไปดูอันอื่นกันเลยค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ดูอันอื่น
ดูก่อนมาเปิดม่านก่อนนี่เราได้วิวสระน้ำอย่างนี้เลย สวยมาก
นี่เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ วิวสระน้ำ
ใช่ อยู่ชั้นหนึ่งเลยติดสระ เนียบมาก
ไปดูห้องอื่นต่อ
โอ้ยแม่ชอบที่สุดเลยคือตรงนี้
อะไรเอ่ย
ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เย็นสเปกค่ะ
ตู้เย็นสเมก
ใช่แล้วเปิดยังไง
โอ้ย เท่อะ
การปรุงอาหารนะที่นี่ก็มีเตาแก๊สให้ เตาแก๊ส นี่
แล้วก็ซัตโตเบโต
เตาแก๊สนะคะ
แล้วก็มี
เตา
แล้วก็
ทั้งขนม
แก๊สก็
มีนี่
ด้วย
สเมกอย่างดี
ไมโครเวฟ
โอ้
สามารถอุ่นอาหารได้
ไมโครเวฟ
ค่ะ
แล้วก็นี่มีเครื่องดูดควัน นะคะไม่ อ๋อนี่เป็นระบบ
ระบบกด
โอ้โห
อุ้ย
อุปกรณ์พร้อมนะครับจัดปาร์ตี้ได้เต็ม
อุปกรณ์พร้อม
อยากไปว่ายน้ำแต่ได้แล้วขอไปถอดเสื้อก่อนนะคะ
ที่
อุปกรณ์พร้อมแก้วน้ำ
อ๋อแก้วปาร์ตี้ แก้วไวน์แก้วน้ำ
โอ้แม่
แก้วกาแฟ
เจ๊หนูอยากเดินมากกว่า
จานอาหารหม้อ
กระทะโค
ขาดอย่างเดียวครับ โคเรียคิงครับ
ใช่ใช่
ปันปัน อันนี้มันเหมือนอะไร มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ มาดูนี่
เปลี่ยนชุดสิ
นี่
พาไปกินลูกแล้ว
ไอ โต๊ะเนี่ย เหมือนอะไร
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
กวาง
ใช่ นี่มันเป็นดีไซน์กวางเลยนะ
ชุดเข้ากับที่พัก
เจ๋งไหม
น
เอี่ อดีมากใส่
ก็เครื่องแต่งหน้ากวาง
มีหางด้วย อุ้ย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 
ขากวางเป็นขาโต๊ะ
แล้วมีเขาไหม มีเขากวางไหม เออ ใช่ เก่งมาก โอ้โห เท่มากเลยครับ
เป็นที่ไล่แมลงวันมาเลย
นี่อันนี้ก็เป็นก้นกวางนะ ตรงหัวนอนเนี้ย
จะลง
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นระวัง
มันยืดถึงหรือเปล่า
ไหนไม่ถึง
ไม่เหรอ
โอ้ยมีนี่มีปลานีโม่ให้เล่นน้ำได้ด้วยอ่ะ
ตรงนั้นน่ะถึง ปลาฉลามกับปลานีโม่แปมแปมมาตัวไหน
มี poolside bar ตรงนั้นสามารถ
โอ้ลงได้แค่ขั้นเดียวนะลูกแปมแปม แปมแปมขึ้นมาอีกก่อนถกกางเกงก่อน
คนที่โอ้เปียกแปม
ถกขากางเกงก่อน
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เฮ้ยมาแรง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า แล้วนี้อ่ะแม่
นี่เอาไว้นั่งจิบค็อกเทล
จิบค็อกเทล
ริมสระ สมมติว่ามี เออได้ข่าวว่า เรามีเพื่อนบ้านด้วย
อ๋อเพียบเลยครับ
อะไรนะ
เฮ้ยเก้าอี้เจ๋งมากเลยอ่ะ
นี่แบบ มั่นคงมากเพราะว่า
อืม
เด็กเล็กอ่ะก็จะไม่ลุกนะแบบ
เหรอ ไม่แน่นะ
ก็นี่ไง มัน balance ไงตรงนี้สามารถปีนได้
แต่ไม่ควรให้เด็กเล็กนั่งนะครับเพราะว่ามันสูงเกินไปนะครับ
ที่น้ำหยดนี่คืออะไรรู้ไหมคนที่จบไปแล้วไงมันหยดจากตรงไหน
อ๋อ
ยาย